ถ้าพูดถึงความประทับใจเนี่ย พี่มีความประทับใจในคู่หูเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับพี่
ก็มันเป็นความหวังไงก็เราปลูกแล้วเราได้ผลผลิต เราจะได้เอานำผลผลิตไปขายตลาด แล้วก็มาเลี้ยงครอบครัวจุนเจือครอบครัวเราให้รากฐานครอบครัวเรามั่นคงยั่งยืนยิ่งขึ้นไป
ครับ
มันจะได้ไม่ต้องไป อยู่บนพื้นฐานของความแร้นแค้นไงก็ถือว่า
อืม
มันทำให้เราเห็นว่ามันจะได้เงินแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะผ่านแล้วนะเราก็มีพลังเพิ่มมากขึ้น มันปลอดภัยกับเราใช้มันเราทำเองก็ได้ไงมันก็ลดค่าจ้าง ผมจ้างเขางวดหนึ่งมันก็1,200มันก็ยังได้ไปซื้อกะปิน้ำปลาชูรสให้ครอบครัว <laughs> ค่าไฟค่าน้ำเราได้
อ๋อ
<laughs> มีคนท้าไงถ้าปลูกเกิด
แรงท้า
ครับ
เขาท้าว่า
ปลูกยังไงก็ไม่เกิดหรอกดินหินอย่างนั้นไปปลูกอย่างอื่นดีกว่า
เกษตรกรทั่วประเทศนะครับ
ชื่อวุฒินันท์ครับ จันทรนะอยู่ที่หมู่21ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรี